ศึกฟุตซอลเอเชียน ยูธเกมปีนี้กลายเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นเต้นและเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนบอลทั่วทั้งทวีปเมื่อทีมชาติไทยชุดเยาวชนสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมดวลกับทีมชาติอิหร่านที่ถือเป็นมหาอำนาจของเอเชีย ผลการแข่งขันที่จบลงด้วยสกอร์ สามถึงสาม ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์แห่งหัวใจนักสู้ของเด็กไทยที่ไม่ยอมแพ้ต่อชื่อชั้นและประสบการณ์ของคู่แข่ง เกมนี้เริ่มต้นภายใต้บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความกดดันทั้งจากแฟนบอลที่คาดหวังและจากชื่อเสียงของคู่ต่อสู้อิหร่านเป็นทีมที่ไม่เคยพลาดการเข้ารอบลึกในรายการระดับเอเชีย พวกเขามีระบบการเล่นที่แข็งแกร่งและมีความเข้าใจเกมอย่างลึกซึ้ง แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือทีมไทยกลับเป็นฝ่ายสร้างแรงกดดันตั้งแต่นาทีแรก นักเตะเยาวชนไทยลงสนามด้วยความมั่นใจ วิ่งสู้ฟัดทุกจังหวะและใช้ความเร็วกับเทคนิคเข้าทำอย่างแม่นยำ การประสานงานของผู้เล่นในแดนกลางถือเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ทีมสามารถคุมจังหวะเกมได้ในช่วงแรกนาทีที่หกขององค์การแข่งขันกลายเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลไทยต้องจดจำ เมื่อทีมไทยฉกฉวยความผิดพลาดของคู่แข่งกลางสนามแล้วเปิดเกมสวนกลับอย่างรวดเร็ว บอลถูกส่งต่ออย่างแม่นยำก่อนหลุดไปถึงศูนย์หน้าตัวเก่งที่ยิงเสียบมุมอย่างเฉียบขาด เสียงเฮดังสนั่นทั่วสนามความดีใจของเด็กไทยแสดงออกบนใบหน้าทุกคน พวกเขากอดกันอย่างภูมิใจในขณะที่โค้ชข้างสนามส่งสัญญาณให้ตั้งสมาธิต่อไปแต่ในขณะเดียวกันอิหร่านซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งและวินัยทางแท็กติกก็ไม่ยอมง่ายๆพวกเขาเริ่มปรับจังหวะการเล่นเพิ่มการครองบอลและใช้ร่างกายเข้าสู้เพื่อตัดจังหวะของทีมไทย นาทีที่ สิบสอง อิหร่านมาได้ประตูตีเสมอจากการยิงไกลสุดแรงที่ผู้รักษาประตูไทยพุ่งปัดได้เพียงปลายนิ้วแต่บอลยังพุ่งเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงาม เสียงแฟนบอลอิหร่านดังขึ้นทันทีและบรรยากาศในสนามกลับมาสูสีอีกครั้ง ทั้งสองทีมผลัดกันบุกผลัดกันรับอย่างไม่มีใครยอมใครเกมดำเนินไปด้วยความเข้มข้นระดับสูง ทุกการสัมผัสบอลเต็มไปด้วยความหมาย ทุกเสียงเชียร์เต็มไปด้วยความหวัง นาทีที่ สิบเก้า ทีมไทยกลับมานำอีกครั้งจากจังหวะที่ปีกขวาพาบอลลุยเข้าไปก่อนเปิดเข้ากลางให้เพื่อนร่วมทีมยิงจ่อๆเป็นประตู สองถึงหนึ่ง จบครึ่งแรกด้วยเสียงเฮที่ไม่หยุดหย่อน ความหวังของแฟนบอลไทยเริ่มลุกโชนว่าบางทีวันนี้อาจเป็นวันประวัติศาสตร์ เริ่มครึ่งหลังอิหร่านเดินหน้าบุกอย่างหนัก พวกเขารู้ดีว่าหากปล่อยให้ไทยคุมเกมต่อไปอาจเสียโอกาสเข้ารอบนักเตะอิหร่านใช้ร่างกายบังบอลอย่างยอดเยี่ยม เล่นบอลเร็วและแม่นยำพยายามเจาะแนวรับที่แข็งแกร่งของไทยจนกระทั่งในนาทีที่ ยี่สิบแปด พวกเขามาได้ประตูตีเสมออีกครั้งจากลูกเตะมุมที่กองหลังไทยเคลียร์ไม่ขาด บอลกระดอนมาเข้าทางผู้เล่นอิหร่านซัดเข้าไปแบบไม่เหลือ หลังจากนั้นเกมยิ่งเปิดมากขึ้น ไทยพยายามตอบโต้แต่โดนกดดันอย่างหนัก นาทีที่ สามสิบสาม อิหร่านพลิกแซงนำ สามถึงสอง จากลูกยิงที่เกิดจากความผิดพลาดเล็กน้อยของแนวรับ เสียงเชียร์ของแฟนอิหร่านดังสนั่นสนามขณะเดียวกันฝั่งแฟนบอลไทยก็เงียบลงชั่วครู่ แต่ไม่ถึงนาทีเด็กไทยเริ่มรวมพลังอีกครั้ง พวกเขาไม่ยอมแพ้ยังคงไล่บอลทุกจังหวะบดบี้ทุกพื้นที่ในสนามจนกระทั่งเกมเข้าสู่นาทีสุดท้ายและปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเมื่อบอลถูกตัดกลางสนามก่อนถูกส่งต่อไปยังผู้เล่นหมายเลขสิบที่แตะหนึ่งจังหวะแล้วกดเต็มข้อบอลพุ่งเสียบมุมเข้าไปอย่างสุดสวย ผู้บรรยายตะโกนสุดเสียง ไทยตีเสมอได้ เสียงเฮดังลั่นไปทั่วทั้งสนามและบนโลกออนไลน์ในขณะเดียวกันก็มีคลิปประตูนั้นถูกแชร์อย่างรวดเร็ว เกมจบลงด้วยสกอร์ สามถึงสาม อย่างสุดมัน หลังจบเกมทั้งสองทีมต่างแสดงสปิริตที่ยอดเยี่ยม เด็กไทยหลายคนถึงกับร้องไห้ด้วยความตื้นตันในขณะที่แฟนบอลทั้งไทยและอิหร่านต่างปรบมือให้ซึ่งกันและกัน โค้ชทีมไทยกล่าวด้วยน้ำเสียงภูมิใจว่า วันนี้เราไม่ได้ชนะในผลแต่เราชนะในใจทุกคน คำพูดนี้กลายเป็นประโยคที่ถูกพูดถึงไปทั่วสื่อโซเชียลอย่างรวดเร็วเพราะมันสะท้อนถึงหัวใจของนักสู้ไทยที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ แม้จะเจอกับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดทีมหนึ่งในเอเชียก็ตาม ความเสมอนี้ถือว่าเพียงพอที่จะพาทีมไทยผ่านเข้าสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายของรายการได้อย่างสมศักดิ์ศรี ซึ่งถือเป็นการเข้าสู่รอบลึกที่สุดของทีมเยาวชนไทยในรายการนี้ การประกบคู่รอบรองชนะเลิศปรากฏว่าไทยต้องไปเจอกับญี่ปุ่น ส่วนอีกคู่เป็นอิหร่านพบอุซเบกิสถาน นี่คือการจับคู่ที่ทำให้แฟนบอลทั่วเอเชียต้องลุ้นสุดหัวใจ สื่อหลายสำนักเริ่มยกให้ทีมไทยเป็นม้ามืดแห่งทัวร์นาเมนต์ เพราะการต่อกรกับอิหร่านอย่างสูสีคือสิ่งที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อย การวิเคราะห์หลังเกมจากผู้เชี่ยวชาญระบุว่าความสำเร็จของทีมไทยเกิดจากการวางแท็กติกที่ชาญฉลาด การเพรสซิ่งตั้งแต่แดนหน้าและการเชื่อมเกมระหว่างผู้เล่นแต่ละตำแหน่งทำให้ทีมสามารถต่อกรกับคู่แข่งที่มีเทคนิคสูงได้อย่างไม่เกรงกลัว นอกจากนี้จิตใจของนักเตะยังถือเป็นปัจจัยสำคัญ ทุกคนมีความเชื่อมั่นในทีมและในตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ปลูกฝังโดยทีมงานโค้ชตั้งแต่เริ่มเก็บตัวฝึกซ้อม ในแง่ของแฟนบอลกระแสการสนับสนุนทีมชาติไทยพุ่งสูงขึ้นทันทีหลังจบเกม มีการติดแฮชแท็กในโซเชียลมีเดียจนขึ้นเทรนด์อันดับต้นๆทั้งในไทยและบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คลิปจังหวะประตูตีเสมอของไทยถูกแชร์ไปนับแสนครั้งภายในไม่กี่ชั่วโมง หลายคนกล่าวว่านี่คือเกมที่มันที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตซอลเยาวชน เพราะทั้งสองทีมต่างแสดงให้เห็นถึงฝีเท้าที่สูสีและหัวใจที่ยิ่งใหญ่พอๆกันในขณะที่สื่ออิหร่านเองก็ออกมาชื่นชมทีมไทย โดยเฉพาะความเร็วและความแม่นยำในการเปลี่ยนจังหวะเกมซึ่งสร้างปัญหาให้พวกเขาอย่างมาก นักวิเคราะห์ฟุตซอลบางรายถึงกับกล่าวว่า เกมนี้คือสัญญาณขององค์การเปลี่ยนยุคในวงการฟุตซอลเอเชีย เพราะทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สามารถยืนหยัดสู้กับทีมจากตะวันออกกลางได้อย่างสูสีและมีคุณภาพไม่ต่างกัน การลงทุนในระบบเยาวชนของไทยเริ่มเห็นผลอย่างชัดเจน สมาคมกีฬาฟุตซอลได้สร้างโครงสร้างการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การแข่งขันภายในประเทศมีมาตรฐานสูงขึ้น และมีการคัดเลือกเยาวชนที่มีพรสวรรค์จากทั่วประเทศมารวมตัวกันภายใต้ระบบฝึกซ้อมที่มีแบบแผน อีกหนึ่งจุดเด่นของทีมไทยชุดนี้คือความสามัคคี ทุกคนเล่นเพื่อทีมเล่นเพื่อธงชาติและไม่ยอมแพ้แม้ในจังหวะที่ตกเป็นรอง ในช่วงท้ายเกมที่ทุกอย่างดูเหมือนจะหมดหวังพวกเขายังคงวิ่งสุดแรง วิ่งจนถึงวินาทีสุดท้ายและนั่นคือสิ่งที่ทำให้แฟนบอลทั้งสนามลุกขึ้นยืนปรบมือให้โดยไม่สนว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร เกมนี้ทำให้หลายคนมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของกีฬา ไม่ใช่แค่การชนะหรือแพ้แต่คือการได้แสดงความสามารถความพยายามและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ หลังเกมมีรายงานว่าผู้บริหารสมาคมกีฬาได้ส่งข้อความแสดงความยินดีถึงทีมทันทีพร้อมยกย่องว่าเด็กชุดนี้คือความหวังของวงการฟุตซอลไทยในอนาคต ในขณะที่สื่อญี่ปุ่นและเกาหลีเองก็รายงานข่าวพร้อมยกย่องฟอร์มของทีมไทยว่า เล่นได้อย่างกล้าหาญและชาญฉลาด บางสำนักถึงกับกล่าวว่าไทยคือ ทีมที่ไม่มีใครอยากเจอในรอบรองชนะเลิศ เพราะพวกเขาเล่นด้วยพลังใจมากกว่าพลังร่างกาย ความสำเร็จของทีมชาติไทยในเอเชียนยูธเกมครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนทั่วประเทศ เด็กๆหลายคนเริ่มหันมาสนใจกีฬาฟุตซอลมากขึ้น โรงเรียนต่างๆ เริ่มจัดโครงการส่งเสริมกีฬาและภาพของนักเตะเยาวชนไทยที่ยืนร้องเพลงชาติอย่างภาคภูมิใจกลายเป็นภาพจำที่อบอุ่นในหัวใจของคนไทยทั่วประเทศ ความรู้สึก เราทำได้ กลับมาอีกครั้งแอร์ละมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในวงการฟุตซอลไทย ในขณะที่ทีมไทยกำลังเตรียมตัวสำหรับเกมรอบรองชนะเลิศ เสียงเชียร์จากแฟนบอลทั่วประเทศก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โค้ชเผยว่าพวกเขาจะไม่เปลี่ยนสไตล์การเล่นมากนักแต่จะเพิ่มความแน่นอนในจังหวะจบสกอร์และการสื่อสารในสนามให้ดียิ่งขึ้น ทุกคนรู้ว่าการเจอกับญี่ปุ่นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ไม่มีใครรู้สึกกลัว มีเพียงความตั้งใจและความเชื่อว่าพวกเขาสามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้อีกครั้ง เกมระหว่างไทยกับญี่ปุ่นในรอบต่อไปจึงถูกคาดว่าจะเป็นอีกแมตช์ที่มันสใจและมีคุณภาพระดับท็อปของเอเชีย แม้ผลเสมอ สามถึงสาม จะไม่ใช่ชัยชนะในเชิงตัวเลข แต่ในใจของแฟนบอลไทยทั่วประเทศนี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เพราะมันสะท้อนถึงการพัฒนาที่แท้จริงของวงการฟุตซอลไทย ทั้งในด้านทักษะแท็กติกและจิตวิญญาณของนักกีฬาไม่มีสิ่งใดจะภาคภูมิกว่าการเห็นเยาวชนของชาติยืนหยัดต่อสู้ด้วยหัวใจและศักดิ์ศรี การเดินทางในเอเชียนยูธเกมครั้งนี้ยังไม่สิ้นสุดแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือทีมชาติไทยได้พิสูจน์แล้วว่าพวกเขาไม่ใช่เพียงผู้เข้าร่วม แต่คือผู้ท้าชิงตัวจริงของเอเชีย